สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้าๆครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้เช้านี่พี่น้อง ท้องฟ้าเป็นสีทองอลามสวยงามตระการตาเป็นอย่างมากเลย เช้านี้เนี่ยอยู่ในสวนครับพี่น้องครับยังมืดอยู่บรรยากาศก็ช่วงตีห้ากว่าๆเนาะพี่น้องเส้นทางเขาไร่เขาสวนคือเก่าครับพี่น้องนี่มืดขาวๆนี่หมอกเด้อพี่น้องนี่ที่เห็นเห็นรอยขาวๆนี่ครับบรรยากาศเย็นสบาย เย็นแบบสดชื่นนะพี่น้อง อากาศก็ดีครับทั้งพูนที่เห็นเหลืองๆพุ่นพี่น้องเป็นถนนสายสายหลักครับทางขวามือของหน้าจอนี่ก็ไปทั้งพุ่นละครับ ไปทั้งนครนายกไปทั้งสระแก้วครับไปทั้งฉะเชิงเทราออกกรุงเทพได้คือเก่าครับ ไปทางด้านซ้ายมือก็เข้าแก่งคอยเข้าสระบุรีไปทั้งโคราชนครราชสีมาพุ่นละครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่เย็นเย็นแห้งเย็นแห้งเย็นคักครับพี่น้องครับ หลังจากที่อากาศหนาวได้ย่างเข้ามาหลายมื้อแล้วพี่น้องน่าจะเป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วผลไม้รากไม้ก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งแล้วพี่น้องคุณนะนี่ต้นกล้วยครับบ่ได้หดแต่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ปั๊มน้ำใส่ครับพี่น้องครับน่าจะช่วงนี้เพิ่นว่าเพิ่นกำลังวุ่นวายกำลังวุ่นวายกับการเปลี่ยนแปลงของที่พักของงัวอยู่ครับพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดทั้งพุ่นก็เป็นเส้นทางเส้นซอยครับเข้ามาในหมู่บ้านนี่แหละอ่าก็ยังมีไฟมีหยังติดอยู่ครับเพราะว่าอากาศบรรยากาศมันยังมืดอยู่พี่น้องมันก็เลยมีไฟเป็นไล่ทางครับนะบางดวงก็เริ่มดับแล้วครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ให้ความแสงสว่างเข้ามาในซอยแต่ว่าไฟหลักไฟหลักไฟไฟฟ้าไอ้ตัวนั้นก็จะเป็นไฟฟ้าครับพี่น้องที่เห็นเห็นบ่แน่ใจว่าพี่น้องเห็นบ่นี่ครับเนี่ยขาวๆเนี่ยขาวๆนี่เป็นเสาเสาไฟฟ้าแต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์นั้นดับไปแล้วครับ คุณนะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆครับพื้นที่นี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังน่าจะปลูกถั่วฝักยาวอีกคือเก่าครับพี่น้องครับเพิ่นดันไว้โอ้ยขยันคักขยันแน่ครับพี่น้องเอ้ยผู้ใดเขาจะมาเป็นเขยเป็นเป็นไผ่เป็นเขยเป็นไผ่ตระกูลเนี่ยบ้านเนี่ยมันต้องขยันครับคุณนะเบิ่งโอ้ยบรรยากาศสวยงามแท้ๆท้องฟ้าเป็นสีทองอีหลีเด้อพี่น้องคุณนะอยากให้พี่อยากให้น้องได้มาชมบรรยากาศแบบนี้แหละครับมันจะเห็นในบรรยากาศสดชื่น นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นสบายคักแบบสดชื่น เย็น คือคือน่าจะแบบแบบว่า แต่บ่ถึงบ่เย็นก็ถึงแถวภาคเหนือภาคอีสานหรอกครับพี่น้อง แต่หากว่าความเย็นก็อยู่ระดับหนึ่งประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่แหละพี่น้องก็บ่ถือก็บ่ถือว่ากับหนาว หนาวหนาวแบบ แบบแบบที่ว่าทนบ่ได้นะพี่น้อง นี่ล่ะหม้องนี่แหละถ้าหนาวจัดๆแล้วเพิ่นก็จะก่อไฟฝิงกันปิ้งหมอกปิ้งมันกินกันครับในสวนคือเก่าครับพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งบรรยากาศเป็นหยัง บรรยากาศยามเช้าๆเนี่ยมันเย็นอีหลีพี่น้อง ก็เลยได้ เอ๊ะว่าไป <coughs> อากาศเย็นคักมื้อนี้ไปเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้แยงกันก่อนนะวะก็เลยแล่นรถเข้ามาในสวนปกติปกติจะเข้ามาสายหรือว่าเข้ามาในวันหยุดครับพี่น้องอันนี้เข้ามาเป็นแบบเป็นมื้อธรรมดาเลยเช้าๆตีตีห้าตอนนี้ตีห้ากว่าแล้วพี่น้องบรรยากาศก็เริ่มแจ้งขึ้นแล้วตีห้ากว่าก็เริ่มแจ้งขึ้นกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาท้องทุ่งคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งนี่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบอกว่าเพิ่นรื้อหลังคาใหม่ครับพี่น้องรื้อหลังคาใหม่แล้วก็เพิ่นเฮ็ดกระท่อมใหม่อันที่ว่ากระท่อมว่าสิพังนั่นแหละพี่น้อง โอ้ยุงกัดก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นรื้อไปถึงใดแล้วครับไปไปเบิ่งกันโลดคือเก่าเนี่ยพี่น้องแห้งเหี่ยวเบิดพู้นใบกะเพราแห้งเหี่ยวเบิดครับพี่น้องครับแต่ก็ยังพอได้อยู่ได้ขั่วหนูนี่พี่น้องเอ้ยลองได้หนูนามาเบิ่งแล้วนี่ดอกดอกจังซี่ขั่วเด็ดขั่วแซ่บจังเลยนี่พี่น้องมันมันจะหอมดอกพร้อมหอมดอกเนี่ยหอมดอกของใบกะเพรานี่แหละครับ มันจะหอมอีกอย่างหนึ่งเลย หรือว่าถ้ากระเด็ดเนี่ยเอาไปตำใส่กับเครื่องพร้อมเลยคุณน่ะเบิ่งพี่น้องอืมอันนี้บานไม่รู้โรยคือเพิ่นแก่เต็มที่แล้วครับเนี่ยเดี๋ยวจะเตรียมเตรียมอันนี้เพิ่นจะหล่นอ่ะไอ้ส่วนแก่เพิ่นก็มีแล้วพี่น้องนี่ไอ้ส่วนแก่ๆนี่ครับน่าจะหล่นเดี๋ยวก็หล่นลงนี่แหละเกิดพอฝนมาฝนมาตกใส่เพิ่นก็แตกครับพี่น้องเป็นต้นขึ้นมาโอ้แจ้งหลายเติบแล้วประเทศนี้โคโลเลยต้นขนุนคือเก่าครับพี่น้องครับมีต้นขนุนใหญ่เติบแล้วไปเข้าไปเบิ่งดิเพิ่นโอ้เนี่ยครับคอกงัวเนี่ยครับเพิ่นได้รื้อได้หยังออกแล้วพี่น้องเพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นได้เปลี่ยนหลังคาใหม่โอ้นี่หมองนี่ตอนแรกอะมันเป็นกระท่อมอยู่ได้พี่น้องเนี่ยเป็นกระต๊อบนี่แหละทรงเนี่ยเป็นกระต๊อบเบิดเลยแต่ตอนนี้เพิ่นรื้อออกหมดแล้วเพิ่นรื้อออกเบิดเดี๋ยวเพิ่นจะเฮ็ดที่นั่งต่อออกจากนี่แหละหมองนี่นะเนี่ยต่อออกจากหลังคาหลังคางัวนี่ครับพี่น้อง เป็นกระต๊อบน้อย หม่องที่ไว้เฟืองนี่ก็ หม่องที่ไว้เฟืองนี่ตัวนี้ <laughs> เพิ่นเฮ็ดเป็นที่นั่งที่นอนเล่นแล้วนะ นี่ มันก็เอาไม้เอาหยังมาใส่นี่แหล้วพี่น้องเนี่ยเฟืองน่าจะ เฟืองหลายอยู่ เฟืองก็บ่แน่ใจว่าจะเอาไว้ตรงไหน เดี๋ยวแต่ตอนนี้เพิ่นเอาไม้พาดไว้นี่ก่อน นี่เอาไม้พาดไว้ <coughs> เป็นจังได๋หนาวกันบ่ หนาวกันบ่ ไฟครับเปิดไฟอุ่นให้ มันจะเปิดไฟอุ่นให้จังซี่เลย นี่ หนาวกันบ่ อ่ะ หนาวบ่หนาวบ่ บักตัวใหญ่เขาเพิ่น ตอนช่วงเช้าๆนี่ยังบ่ออกดอกพี่น้องยังบ่ออกไปกินหญ้าดอกเพราะว่าน้ำค้างครับมันเป็นน้ำค้างที่แห้งอยู่ช่วงนี้ เป็นน้ำค้างเพราะว่างัวนี่บ่ค่อยถูกกับน้ำค้างอยู่แล้วครับ ที่เพิ่นเฮ็ดปรับปรุงใหม่คือนั่น เสาเสาต้นนู่นน่ะเนี่ยเสาต้นกลางเนี่ยครับมันหัก อ่ามันหักก็เลยต้องได้เปลี่ยนใหม่ครับ เพราะมันงัวมันก็สีไปสีมาเนี่ยนั่นแหละพี่น้อง มันก็เลยหักพอหักเพิ่นก็น่าจะเปลี่ยนตัวนั้นละใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่แล้วก็ไล่หลังกะสีที่ผุๆนี่ครับนี่ที่แบบผุๆเนี่ยออก เปลี่ยนใหม่ พอเปลี่ยนใหม่แล้วเพิ่นก็จะเฮ็ด คิดว่าน่ะน่าจะเฮ็ดหม่องนี้ไว้เก็บเฟืองนี่ครับพี่น้องไว้เก็บเฟือง นี่ ไว้โซนนี่แหละต่ออันนี้ออกไปแล้วเพิ่นก็จะเก็บเฟืองไว้เวลานั้นก็ค่อยแล้วก็ตรงนี้อีกนี่ครับ นี่ หม่องนี้ก็น่าจะเฮ็ดเป็นเก็บเฟืองคือเก่า โอ้ว่ะผู้เฒ่า ว่าเราเพิ่นหายไปไสวะเพิ่นว่า เพิ่นว่าไปเฮ็ดหลังคาว่าซั่นเพิ่นว่าถามเพิ่น <laughs> เอ้าว่ากัน <coughs> นี่ หม่องนี้เพิ่นได้ตัดออกแล้วกอไผ่ก่อนนี่พี่น้อง ตัดออกเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ หม่องนี้ก็จะเฮ็ดเป็นท่าน้ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดเป็นท่าน้ำไว้ตักน้ำใส่น้ำสอย ก็ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้บ่มีท่าหรอกครับ เพราะว่า เพราะว่าไอ้หลังคาต้นกระท่อมตรงนี้มันได้มันได้ยื่นออกมา ก็เลยบ่ได้เฮ็ดตอนนี้เพิ่นตัดกอไผ่ตัวนี้ออกแล้วเอาไฟสุมเพิ่นว่าโอ้ นี่ เรียบร้อยเลย ไทบ้านไทเมืองเขายังบ่ตื่นกันบ่โอ้เสียงนกครับพี่น้อง เสียงนก นกมันอยู่เทิงนี่เลยนี่พี่น้องเนี่ย มันเฮ็ดรังอยู่เทิงนี่แหละมันฮ้องเสียงเจี้ยวๆอยู่ เตรียมเตรียมจะออกย่างเลาะแล้ว แต่ว่ากันยังบ่ดอกถ้ามันน้ำค้างแห้งมันจะบ่ออกพี่น้อง โอ้เบิ่งบรรยากาศ คือบ่มีปลาขึ้นสักตัวเนาะเช้าๆมันหนาวบ่ขึ้นมาผิวน้ำมันหนาว <laughs> พี่น้อง นี่แหละครับนี่คือบรรยากาศในไร่ในสวนยามเช้าๆก่อนสิแจ้งครับแต่ตอนนี้แจ้งแล้วพี่น้องน่าจะเกือบหกโมงแล้วมั้งนี่คุณนะท้องฟ้าเปลี่ยนไปเยอะแล้วสีทองหายไปสีสดใสเริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องเหมาะกับตื่นเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้ลูกให้ผัวเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้เขาเอิ้นหยังไงสู่ลูกสู่เต้าสู่ลูกสู่หลานกินแล้วครับโอ้บรรยากาศสดชื่นแท้ๆพู้นเบิ่งท้องฟ้าแหมพี่น้องพู้นเนี่ยบรรยากาศยังยังบ่ได้เป็นถึงแม่คะนิ่งหรอกพี่น้องแต่หากว่าก็มีน้ำค้างครับนี่ขาวๆที่เกาะอยู่นี่แม่นทั้งนั้นเลยครับความเย็นยังบ่ถึงแม่คะนิ่งครับแม่คะนิ่งน่าจะพู้นล่ะลบไปสักสิบห้าบ่แม่นลบสิบห้าดอกสักสิบห้าองศาครับประมาณนั้นคาดว่าแม่คะนิ่งถึงจะขึ้นอันนี้แม่อันนี้ยังเกาะๆเป็นเป็นหมอกอยู่ครับขาวๆนี่แหละนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องยามเช้าๆเย็นสบายๆเสียงไก่ก็ยังขันอยู่เด้อพี่น้องไก่ก็ขันเป็นคือมันเป็นเขาเอิ้นหยังนะบรรยากาศมันเป็นอีกแบบบรรยากาศแบบนึงครับยามเช้าๆมีไก่ขันมีนกฮ้องนกกระเว้าก็สิฮ้องยามมื้อเช้าครับนี่สวยๆงามๆคือกันอืมน้ำค้างแห้งครับยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับถือว่าแห้งอยู่เพราะว่าอุณหภูมิยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ก็ถือว่าเย็นอยู่ครับพี่น้องเสียงนกเสียงนกน้อยๆออกทำมาหากินแล้วครับฮ้องแจ๊บๆๆๆๆอยู่นั่น